はい皆さんこんにちは私はซันเดย์สวัสดีครับซันครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เกม pso ทู New Genesis ครับและในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงสกิลใหม่ของคลาส Force นั่นเองนะครับซึ่งจะเป็น patch อัปเดตเมื่อวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันยี่สิบสี่ นะครับซึ่งในวันนั้นก็ได้มีการอัปเดตสกิลใหม่ให้กับคลาส Force เนี่ยอยู่ สอง ตัวด้วยกันนะครับงั้นก็ไปดูกันเลย ก็มาเริ่มกันจากสกิลแรกนะครับจะเป็นสกิลที่อยู่ต่อลงมาจากตัวสกิล Photon Flare นะครับเป็นอันขวาสุดเลยกับสกิลที่มีชื่อว่า Photon Flare Extension นะครับ มันจะเป็นสกิลที่เป็นแบบ Passive Skill แล้วก็มีผลเฉพาะกับ Main Class คลาส Force เท่านั้นนะครับ ผลของมันก็คือเมื่อใช้ Compound Technique หรือ Photon Blast จะขยายระยะเวลาของ Photon Flare ที่ทำงานอยู่ แต่ว่าหากไม่ได้ใช้งาน Photon Flare เอฟเฟกต์นี้จะถูกนำไปใช้กับ Photon Flare ครั้งต่อไป แล้วก็จะสะสมได้แค่ สาม ครั้งเท่านั้นนะครับ ก็คือมันจะเป็นตัวสกิลที่จะช่วยเพิ่มระยะเวลาของตัวสกิล Photon Flare ให้ ซึ่งการกดใช้งาน Compound Tech หรือว่าสกิลผสม หรือไม่ก็จะเป็นตัว Photon Blast ที่เป็น ulti นะครับ การกดใช้งาน หนึ่ง ครั้ง จะเพิ่มระยะเวลาให้ สี่ วินาที ก็คือจะบวก สี่ บวก สี่ ไปเรื่อยๆ แต่ว่าสามารถใช้งานได้เต็มที่เนี่ยทั้งหมด สาม ครั้ง ก็คือจะบวกได้เต็มที่ก็คือเป็น สิบสอง วินาทีด้วยกันนะครับ นี่คือตัวสกิลที่จะมาช่วยเพิ่มระยะเวลาของตัว Photon Flare ให้ แล้วก็ถ้าหากว่าเราใช้งานในตอนที่ยังไม่ได้กด Photon Flare นะครับ เราจะมีการเพิ่มระยะเวลาเนี่ยในการกดครั้งถัดไป ก็คือเมื่อทำการกดใช้งานถ้าพวกนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ พอกดใช้งาน Photon Flare ปุ๊บ มันจะเป็น Photon Flare ที่มีการบวกระยะเวลาเนี่ยเพิ่มเติมเข้าไปให้เรียบร้อยกันแล้วนั่นเองนะครับ แต่ว่าจะเก็บได้เต็มที่เนี่ยแค่ สาม สต็อก สิบสอง วินาทีเท่านั้น ซึ่งถ้าหากว่าเรากดครั้งที่ สี่ ห้า เป็นต้นไป มันจะไม่มีการเพิ่มเรื่องของระยะเวลาตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เลยจะเป็นตัวสกิลที่มาช่วยให้ Photon Flare เนี่ยสามารถใช้งานได้นานมากขึ้นนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งสกิลที่ได้มีการเพิ่มเข้ามาใหม่ในครั้งนี้นะครับ ก็จะอยู่ในแถวต่อไปอันซ้ายสุดกันเลยนะครับ กับสกิลที่มีชื่อว่า Rod Tech Amplify จะเป็นสกิลแบบ Passive Skill แล้วก็มีผลเฉพาะกับตัวอาวุธ Rod เท่านั้นนะครับผลของมันก็คือจะเพิ่ม damage และเพิ่มค่าสถานะดาวที่เกิดจากเทคนิคหรือก็คือสกิลเวทนั่นเองนะครับ แล้วก็มันจะเป็นตัวสกิลที่ไม่ต้องใช้แต้มในการอัพกันด้วยนะครับ จะเห็นว่ามันจะเป็น เอช พี ศูนย์ หรือก็คือสามารถอัพได้แบบฟรีๆกันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งนี่จะเป็นตัวสกิลที่มีผลกับตัวอาวุธ Rod ที่เป็นอาวุธหลักของคลาส Force เท่านั้น แล้วก็จะเพิ่มทั้งพลังโจมตี แล้วก็ Element Down นะครับ ให้กับการใช้งานสกิลเวทแบบปกติเนี่ยทั้งหมดกันเลยทีเดียวนะ ซึ่งการเพิ่มค่า Element Down กันนะครับ หรือก็คือการที่บอสหรือว่าศัตรูบางตัวเนี่ยล้มลงด้วยผลของ status ของตัวธาตุใช่ไหมครับ ซึ่งอันนี้จะมีการเพิ่มอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็เข้าใจง่ายๆนะครับ แต่ว่าการเพิ่ม damage ตรงนี้มันมีแบ่งเป็น สอง ส่วนนะครับ อันแรกก็คือจะมีการเพิ่ม damage พลังโจมตีเนี่ยให้กับส่วนที่เป็นจุดอ่อนนะครับ อยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าหากว่าไม่ใช่จุดอ่อนจะเพิ่มอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ จะเห็นว่าเรื่องเกี่ยวกับการเพิ่มพลังโจมตีเนี่ยส่วนที่เป็นจุดอ่อนเนี่ยจะน้อยกว่าอยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าในความเป็นจริงแล้ว เวลาที่เราทำการโจมตีส่วนที่แบบเป็นจุดอ่อนนะครับ มันจะมีการเพิ่ม damage เนี่ยเพิ่มขึ้นอยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นปกติกันอยู่แล้ว หมายความว่า damage สุทธิเนี่ยก็คือจะเป็น สิบ คูณกับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าจะมีการเพิ่มอยู่ที่ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ นี่คือ damage สุทธิสุดท้ายที่ถ้าหากว่าเราใช้งานสกิลเวทเนี่ยโจมตีส่วนที่เป็นจุดอ่อนก็จะมีการเพิ่ม damage มากขึ้น สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าถ้าหากเป็นส่วนที่ไม่ใช่จุดอ่อนเนี่ยก็คือเพิ่มอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ ซึ่งคำว่าจุดอ่อนในที่นี้นะครับ มันจะนับทั้งจุดอ่อนบนตัวศัตรูเอง แล้วก็นับไปถึงการแพ้ทางของศัตรูกันด้วยนะครับ หรือก็คือสำหรับตัวคลาส Force อาวุธลอตที่โจมตีเป็นเวทกันอยู่แล้วเนี่ย ก็คือจะมีการโจมตีได้ทุกท่า ก็สามารถเลือกโจมตีท่าที่ศัตรูแพ้ทาง มันก็นับว่าเป็นจุดอ่อนกันแล้ว ก็คือจะมีการบวก damage เนี่ยเต็มที่ถึง สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ อยู่ตลอดเวลากันนั่นเองนะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันจะเป็นตัวสกิลที่มาช่วยเรื่องเกี่ยวกับการอาใส่ตัวอุปกรณ์ที่แบบว่าเป็นตัวฟิกซ่าวีนะครับอ่าสำหรับตัวฟิกซ่าหรือตัวพิเศษสกิลนะครับ มันจะมีตัวฟิกซ่าวีกันอยู่ด้วย ซึ่งมันจะเป็นตัวฟิกซ่าที่ถ้าหากว่าโจมตีส่วนจุดอ่อนเนี่ย มันจะมีการบวก damage ที่เพิ่มมากขึ้น ซึ่งมันก็จะนับเรื่องเกี่ยวกับการแพ้ทางธาตุกันด้วยนะครับ แล้วก็มันจะเป็นการที่เราสามารถเพิ่ม damage เนี่ยแบบคูณกันไปหลายๆต่อกันได้ ก็คือคูณจากทั้งโจมตีจุดอ่อน คูณจากสกิลใหม่อันนี้ คูณกับตัวฟิกซ่าของตัววีนะครับ มันทำให้เราสามารถโจมตีได้หนักและก็รุนแรงมากขึ้น ก็สำหรับคนที่แบบว่าเล่นคลาส Force เป็นหลักใช้งานตัวอาวุธล็อตด้วย ก็จะแนะนำว่าให้ไปหาตัวฟิกซ่าวีเนี่ยมาใช้จะใช้งานได้ง่าย แล้วก็เพิ่ม damage ได้มากที่สุดกันด้วยนะครับ โอเคครับ และนั่นก็เป็นรายละเอียดสกิลใหม่ทั้ง สอง สกิลของคลาส Force ที่อัปเดตเข้ามาเมื่อวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ซึ่งความจริงใน patch วันนั้นน่ะ มันไม่ได้มีแค่อัปเดตเรื่องเกี่ยวกับสกิลใหม่เท่านั้น ยังมีการปรับ balance คลาส Force ที่ปรับเยอะแบบสุดๆกันไปเลยนะครับ ทั้งเรื่องเกี่ยวกับตัวสกิล เรื่องของตัวเทคนิค compound tech ตัวอาวุธของตัวคลาส Force เรียกได้ว่ามีการปรับที่ค่อนข้างจะเยอะ แล้วก็ยิบย่อยกันพอสมควรนะครับ ซึ่งไม่ขอเจาะลึกกันในคลิปนี้ก็แล้วกันนะ ซึ่งสำหรับคนที่อยากจะรู้รายละเอียดเกี่ยวกับการปรับเนี่ย เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เอาไว้ที่คำใต้คลิปนี้ก็สามารถกดเข้าไปอ่านกันได้เลยนะครับ เพราะว่ามีการปรับให้คลาส Force เนี่ยน่าเล่นขึ้นไปแบบค่อนข้างจะเยอะกันเป็นพิเศษกันเลยทีเดียวนะครับ ในคลิปนี้ขอเน้นไปที่ตัวสกิลใหม่เท่านั้นนะครับ อ่ะนี่ก็จะเป็นรายละเอียดที่มาพูดถึงกันในคลิปนี้ แล้วก็ถ้าในอนาคตเนี่ยมีการปรับ balance ขาดอะไรมาอีก มีเรื่องเกี่ยวกับสกิลอะไรมาอีกเนี่ย เดี๋ยวก็จะกลับมาทำคลิปกันเหมือนเดิม ก็สามารถรอติดตามกันได้เลยนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับ มาตาเน